ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมเข้าสู่ Alive-A Channel นะฮะ วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมาโหลดเกม Seven Knights 2 นะครับว่าวิธีการโหลดเกมเนี่ยผ่าน iOS จะทำอย่างไรนะฮะ โดยที่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายหรือว่าไม่ต้องใช้ VPN เลยนะครับ ขั้นตอนแรกเราก็เข้าไปที่ App Store ก่อนเลยนะฮะ แล้วก็เข้าไปที่โปรไฟล์ของเรา หลังจากนั้นเข้าไปที่ Apple ID ของเรานะครับ นะฮะ สักพักหนึ่งมันจะขึ้นมาอย่างนี้ให้เราเลือกไปที่Country and Region นะครับผม วิธีนี้ค่อนข้างง่ายนะฮะ ไม่ต้องทำอะไรยุ่งยากเลย แล้วก็เลื่อนหาเกาหลีนะครับ แบบหนึ่งนะฮะ ลองหาตัว K ให้เลือกเป็น Korea Republic of นี่นะฮะ แล้วก็เลือกไป แล้วก็กด agree ไปนะครับนะฮะ หลังจากนั้นให้เลือกเป็นไอ้ตรง payment method นะครับ ให้เลือกเป็น none นะฮะ แล้วก็ตรงนี้ใส่มั่วได้เลยครับ ตรง street ทั้ง2ช่องนะครับ City and District ก็ใส่มั่วไป ส่วนเมืองเราก็เลือกง่ายๆก็ได้ครับ เลือกเป็นปูซานก็ได้ครับ Postcode นะครับผม 100001 แค่นี้นะฮะ เบอร์ใส่ไปมั่วๆก็ได้ครับ แล้วกด next ไปเลย อันนี้ถ้ามันไม่ถูกก็ลบ0ไปตัวหนึ่งครับ ได้แล้วครับ เป็น0 3ตัวนะฮะ หลังจากนั้น App Store ของเราก็จะเข้ามาที่ของเกาหลีเรียบร้อยนะฮะ แล้วเราก็พิมพ์ไปเลยครับ Seven Knights นะครับ มันจะขึ้นมา2ตัว เราก็เลือกตัวนี้นะฮะ Seven Knights 2 นี่นะครับ แล้วก็เพื่อนๆก็สามารถดาวน์โหลดได้เลย ตอนนี้ขนาดไฟล์ตัวในเกมเนี่ยจะอยู่ที่4 จิกนะครับ หลังจากโหลดเสร็จ แต่โหลดตอนแรกจะเป็นแค่ 133 เมกนะครับ พอโหลดเสร็จแล้วตอนนี้อยู่ที่4 จิกนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูที่ Store นะครับ นี่นะฮะ จะอยู่ที่ นี่นะครับ 4.11 จิกนะครับ ก็เหลือพื้นที่ไว้ด้วยนะฮะสำหรับที่จะเล่น Seven Knights 2 โอเค ยังไงก็เดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อนะฮะในวันพรุ่งนี้ว่าตัวเกมจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะฮะ อย่าลืมนะฮะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยกับ Alive-A Channel บอกเลยเกมนี้ รีวิว Seven Knights เต็มเม็ดเต็มหน่วยแปลให้ฟังก์ชันทุกอย่างสกิลตัวละครเดี๋ยวผมแปลให้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวติดตามกันด้วยนะฮะ ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ